โอ้สวัสดีครับสวัสดีครับผม วันนี้มาอยู่กับผมเช่นเดิมครับ จินไรแนว ดูลากก่อนโอ้ ติดสี่คันเลยดูลาหลานกูนุ่ยกุมพืช โอ้เลิงเลยนู่อู้ นู่นู่นู่ โอ้ฉลุยเลย โอ้ ไปแล้วครับไปแล้ว โอ้ เจียบนาเจริญเหรอ โอ้ ไอ้คันนู้นก็ติด ไอ้คันนี้ก็จม นู่ สี่คันรวด ได้แล้วคันหนึ่ง เหลืออีกสองคัน โอ้ วื้อ สรูดจะนับอวง มือหนู มือวะ เออมาดูครับเนี่ย โอ้ ชักเคลียร์กับรถครับ โอ้เตียนมารถรวยติด โอ้โห คนกับรถมีชักเคลียร์กันนี่ โอ้ โอ้โห เจิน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 เนี่ยพัดนู่นนู่น เลิงเลิงกองเฮ้ยกระเซเลิงกอง เตียนติด โอ้โห งานนี้นี่ลงทุนโจเพาะเลยไงเนี่ย มันบานคลิปดิด โอ้ พอตัดเจือบให้เดินนัดเดินแต่เจือบ โอ้ ประวัติศาสตร์ อาตอนนกเคโน <laughs> โอ้ที่ไม่เวลาเดิม นี่มาดูการผูกนิดนึงเนอะใครไม่ นี่
เย้จะบ้าจะบ้าอะไรจ้า
โอ้ก็ขแม่ช่องขแม่เนาะ ถ้าว่าดอกตะลุมมั้ยทอดแล้ว กีตาร์ตมือรถเจียบเด้อท่า นี่มาดูการผูก นี่กี่จองที่ไหนให้บัด จองจระนะเหมือนจองซูวะ นี่มาดูการ ผูกนิดหนึ่ง โอ้ ดีนะมีทีมงานหลายคนมางานนี้เสร็จยุงสมองหมด มือวะนู่ นู่กองเชียร์ นี่มือวะอิลกลงป่ามาจอบเลย <laughs> นี่ ไปชบเสนอพรมเนี่ยเสนอชบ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 เสียบ โอ้โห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  ยังไม่ได้ติดเครื่องนะโอ้ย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  อู้ ครึบครึบเลย นี่ สี่สิบลากขึ้นแล้ว โอ้โหไปแล้ว โอ้ระเบิดระเบิดไม่ต้องเลิกเฮ้ย โซลุดโซลุด ไม่ได้ใส่สลัก ดูครับ เมื่อกี้ โซ่หลุด โอ้กองเชียร์ รถดัวหนึ่งคัน สองคัน สามคัน สี่คันครับ ดีไม่มาอีกหนึ่งคันอีก ไปแล้วครับ โอ้ โอ้โหโหโซ่กระเด็นกระโดดหมดเลยครับขึ้นแล้วครับ ไปแล้วไปแล้ว โอ้โห เกือบเกือบ เกือบไปเกือบไป เหลือหนึ่งคันนะครับ คลิปนี้ก็มาชมยาวๆกันเลยครับนานๆจะได้ร่วมทีมกันครั้งหนึ่งนะครับผม โอ้มาแล้วครับ โอ้นำทีมอันนี้ แอล สี่สิบ แอล สี่สิบ ครับ ติดอีกแล้วครับ ดินมันต้องโยสลิงเวงเวงเนาะเนาะ หน้าสลิงเวง โอ้ได้แล้ว กลัวสลิงยาวขึ้นเลย บอกแล้ว
ในในกิโลมันครู
อืม
ในกิโล นี่บัตรมา
เมื่อท่านผู้ชมว่าประมาณสิบกว่าท่าน ลิหมดเลย มันติดได้ยังไง โอ้เลิงเงี้ยละพุดเลยหนู บืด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 ขึ้นแล้ว เออระวังข้างหน้าลิก โอ้ ไปแล้วเออมีทั้งโคลนมีทั้งอะไรเยอะแยะเลย ไปแล้วยาวๆไปเลยเออหนู เอาไอ้สุดเขตสมรภูมิ โอ้ เสร็จแล้ว
ไปไหนก็ไป
ไว้เท่านี้ก่อนนู้
โอ้นูโยพาแกงกันได้
เพราะหลัง อ๋อแต่มือพาติดแต่ไอ้คันนี้เลยยังไม่ขึ้น ทำไมไปจอดอะไรตรงนี้ คลิปนี้ฝากแค่นี้ก่อนเดี๋ยวมา คลิปต่อไปมาดึงไอ้รถไถเล็กออก
คลิปก่อนนะครับ
<laughs> เดี๋ยวคลิปต่อไปมาดึงไอ้นี่ออกรถติดนี่